โงชิกิ
五色昭和。
โงชิกิโชว่าครับปลาแปลกครับ
はい。さんじゅうさん。
สามสิบสามเซนครับ โอ้ดูกันชัดๆครับโงชิกิโชว่าโอ้ใจปลาแปลกจริงๆแต่หุ่นได้ครับ นิสัยสวยงามมากโอเค เช็คเพศครับ
あ、これメス。
ตัวเมียครับ
ตัวเมียครับโอ้โห
メス。
น่าลุ้นครับปลาแปลก โงชิกิโชว่าโอ้โหผมก็
โคชิกิชาวะ
อืมสวยจริงๆอืมนะครับใครสนใจก็ inbox มานะครับ โงชิกิโชว่ามิยาโกะโคยฟาร์ม by โคยโตโมะ ฟิชฟาร์ม ตาเตกอยครับ